สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Tz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์ Facebook อีกเช่นเคยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาปั๊มในส่วนของโพสต์นี้นะครับ ซึ่งในส่วนของโพสต์นี้นะครับ ก็มีเพียงแค่ผมนะครับที่ได้ทำการกดไลค์นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มในส่วนของ ปั๊มไลค์ Facebook นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของขั้นตอนนะครับ ก็ฝากกดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการปั๊มไลค์ Facebook กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิธีปั๊มผมนะครับ ผมก็จะปั๊มกับเว็บตัวนี้นะครับ ซึ่งใครที่กดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะได้ส่วนของหน้าเว็บประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ หรือสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อที่จะมีในส่วนของ ไอ ดี นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปปั๊มนะครับ ในส่วนของ การลงทะเบียนนะครับ ก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอีเมลสามนะครับ ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับสี่นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านนะครับห้านะครับ ก็ให้ทุกคนกดติ๊กในส่วนของช่องสี่เหลี่ยม ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ การเข้าระบบก็มีสองขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการกรอกในส่วนของชื่อผู้ใช้นะครับสองนะครับ ก็จะเป็นการป้อนรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้แล้วก็ป้อนไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ทำการเข้าระบบนะครับ เราก็จะได้ส่วนของหน้าเว็บประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนของเว็บตัวนี้นะครับ การปั๊มนะครับ ก็มีการปั๊มนะครับ ครบเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนของ Facebook นะครับ Facebook Instagram TikTok นะครับ YouTube และอื่นๆนะครับ ใครที่อยากจะปั๊มในส่วนของตัวไหนนะครับ ก็ลองเข้ามาเลือกกันดูนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ใครที่จะปั๊มในส่วนของไลฟ์ Facebook นะครับ เราก็เลือกไปส่วนของโปรโมชั่นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดนะครับ เราก็จะมีการปั๊มนะครับ ให้เราเลือกต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะปั๊มนะครับ เราจะต้องเติมเงินเข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของจำนวนเงินเรานะครับ อันนี้ผมมีในส่วนของยอดเงินเพียงแค่ศูนย์นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ เราเข้าไปในส่วนของสามขีดตรงด้านบนขวามือนะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถเติมเงินผ่านหน้านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถชำระได้สองช่องทางนะครับ หนึ่งก็คือ True Money Wallet สองนะครับ ก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ผมจะชำระผ่าน คิว อาร์ Code หรือธนาคารนะครับ อันนี้นะครับ ด้านล่างเขาก็จะให้เรานะครับกรอกจำนวนเงินที่ต้องการจะเติมนะครับ สมมุติจะเติมเงินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เติมเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทแล้วกรอกในส่วนของจำนวนเงิน และกดเติมเงินได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเราก็สแกนในส่วนของ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสแกน คิว อาร์ Code สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ยอดเงินจะเข้ามาหรือยังนะครับ รอสักครู่นะครับเนี่ยครับหลังจากที่เราเติมนะครับ ยอดเงินนะครับ ก็จะเข้าให้เราทันทีนะครับ ซึ่งถือว่าไวมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของวิธีปั๊มนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เราก็เลือกในส่วนของโปรโมชั่นการปั๊มนะครับ ก็คือโปรโมชั่นแนะนำราคาถูกที่สุดนะครับ และหลังจากนั้นเราก็เลือกในส่วนของ ตัวปั๊มนะครับ สมมุตินะครับ รอบนี้ผมจะปั๊มในส่วนของถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของตัวนี้นะครับ สี่ สาม เก้า เจ็ด นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราปั๊มนะครับ หนึ่งพัน วิวนะครับ จะใช้ในส่วนของเงินนะครับ เพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะปั๊ม สองพัน วิวเลยนะครับ หลังจากที่เลือกในส่วนของข้อมูลเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เรากรอกในส่วนของลิงก์นะครับ เราก็ไปในส่วนของ Facebook ของเรานะครับ และไปที่เมนูคำว่าแชร์นะครับ หลังจากที่มาอยู่ในส่วนของหน้านี้นะครับ เราก็กดตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ และหลังจากนั้นเราก็กดคัดลอกในส่วนของตัวลิงก์นะครับ เมื่อคัดลอกเสร็จนะครับ เราก็นำในส่วนของตัวลิงก์นะครับ มาวางในส่วนของช่องนี้ได้เลย และเราก็กรอกจำนวนไลค์นะครับ ที่ต้องการจะปั๊มนะครับ ก็คือ สองพัน ไลค์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็กดเริ่มเลยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ในส่วนของการปั๊มนะครับ เราก็จะรอนะครับ ในส่วนของระบบรันหรือระบบระบบปั๊มนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการปั๊มนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ และในส่วนของเมนูอื่นนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับ อยากจะติดต่อมีนก็สามารถติดต่อมีนได้นะครับ ก็สามารถเข้าไปส่วนของตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไปที่เมนูแจ้งปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับทางทางเว็บครับ ก็ก็มีในส่วนของบริการปั๊มต่างๆนะครับ ใครที่อยากจะปั๊มในส่วนของตัวไหนก็สามารถปั๊มได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเมนูอะไรมากนะครับ ในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับ ก็สามารถปั๊มได้จริงนะครับ ใครที่จะปั๊มก็สามารถเข้าปั๊มได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่ยอดไลค์ของเรานะครับได้ทำการเริ่มขึ้นนะครับ หรือไม่ก็หลังจากที่ได้ทำการปั๊มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูในส่วนของ หน้าเฟซผมนะครับ ว่าในส่วนของไลค์นะครับ ที่ผมได้ทำการปั๊มไว้นะครับ จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอรีเซ็ตหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่ในส่วนของยอดไลค์มีศูนย์ไลค์ ตอนนี้ก็เพิ่มมา เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองพัน กว่าไลค์นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองปั๊มแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการปั๊มนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถเข้ามาปั๊มกันดูได้นะครับ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้ในส่วนของรหัส รหัสผ่านในการปั๊มนะครับ ก็สามารถปั๊มได้จริงนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวจะแปะส่วนของลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาปั๊มให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ